ไม่ส่งกลางในเต็มเจ้าค่ะ อันนี้ก็เขาก็ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าแต่งตัวเลยเนาะตอนเร็วก็พวกหกโมงอะแล้วก็
เขามารับสองคนเรารอดีท่า
หกโมงหรือยังตอนนี้
หกโมงกว่าแล้ว
อ๋อหกโมง
เดี๋ยวพระจะมาแล้ว
โอ้หกโมงสี่สิบอ่ะอืมผมจะยังกินดอกเตอร์กินแต่ว่าเขาติดกว่าตีสะพานมอนเลยเนาะ พระมาแล้วมั้งหกโมงเขาว่าหกโมงบัดแต่อันนี้หกโมงบ่สี่สิบอันนี้แล้วติดกว่าขึ้นเธอโอ้ยโอ้ยเสียงลื่นบนสะพานคนเต็มหมดแล้ว
อะไรนะ
สายไปแล้วเนี่ย โอ้ เรา
เขาได้แน่เขาได้แน่
เราออกมาสายไปแล้วนะหกโมงกว่าแน่ จังว่าโทรหาเฮ้อเฮ้อบ่มีเหรอ แต่ว่ามีอยู่นะ
พูดเถอะ ใช้พามารับแล้วรับไปสายแล้ว
พระไม่อยู่แล้ว เออกำลังติดกว่าคืนเฮ้อกูก็ ตัวกว่าตั้งสะพานด้วยกูก้น ลงมาเลย
นี่นี่เรือเรือ
ลงมาทางไหนนี่ เราก็ ไปเขากำแม่ไหนเขาก็ว่า
คนเต็มไม่เยอะ
ไปเขากำแม่ นี่แหละลงเฮอ ไม่มีหมอกเลยอ่ะ
เมื่อเช้ายังเห็นอยู่นะ
บอกกันแห้งนะ
หายไปไหนละ
คนไทยลงเฮอหนำไหม ถามได้รู้ลงจอมตรงไรนะฮะ อืมคนมาไปเฮอ สะพานอยู่ตั้งพุ่น อ่ะ
เขาใส่
คืนเขาไว้วันนั้น
เขาใส่ได้สิ เขาไม่รอเราละ
ฮะ
เขาใส่ได้สิเดี๋ยวใครเอา
อ๋อเสร็จแล้ว นี่ไปซื้อกันนะกำเดี๋ยวมาเพียงละ นี่คือมาสองกอเขาก็กว่านะ
หายข้อหายคนละมัว
คุณน้องเขามีเรือครับ
ใช่ค่ะ
เขามีเรือ
มีเรือไปลง เด็กขึ้นตั้งแน่
เขาขึ้นเขาขึ้นตั้งกันแล้ว
ยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 นกว่าไก่รู้
นะ
<laughs> <laughs>
เออถ้าเป็นเรือว่างๆปั่นสักทีก็ดีจัง
เนี่ยมีสองปอในตั้งเครื่องเป็นไง
เหมา
เหมาจ่ายแค่ยี่สิบใช่ไหมอืมแต่ว่าทางนู้นมีหมอกแล้วนะบนเขาอ่ะโอ้
เออคุณน้องครับถ้าถ้าเกินแปดโมงไปแล้วก็พระพระวันนี้เขาจะไม่เดินมาสะพานแล้วเขาจะกลางหมู่บ้านเลยกลัวจะไม่ทันพระถ้าแปดโมงไปแล้วก็ไม่ต้องไปก็ได้ครับครับ
อืม ปอแปด
เป็นมองแล้วต้อง
ตอนนี้พระเดินนี่ยังคะ
พระเดินเดินมาแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงตรงตรงนี้ครับ
อ๋อ พระในแต่ออกเดินตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะเนาะประมาณแปดโมงตอนนี้ก็แปดโมงก็มีอ้าวก็
แล้วก็ตื่นหกโมงเช้าแล้วก็ตื่นหกโมงเช้าเลย
น้องยังไม่ได้ซื้ออาหารใส่บาตรใช่เปล่า
ยังค่ะ
ซื้ออาหารใส่บาตรยัง
อะไรนะคะ
ยังค่ะ
น้องยังไม่ได้จองอาหารใส่บาตรใช่เปล่า
ยังค่ะ
เดี๋ยวเอาร้านร้านลุงก็ได้ลุงให้นั่งฟรีไป
แต่ว่ามันมืดไปหน่อยของว่าเอ้ยว่าเป็นตั้งคนสิมีหมอกเห็นนะนี่เอา action action เฮ้ยสวยอ่ะเสียงนึงจะข้ามสะพานเลยอ่ะ
สวยใช่ไหม
เมื่อวานเขาทำเขาเขาทำอะไรมากึดกันในนอเออเขาเตะให้เขากึดในในในฮะให้เขาการกินเสาอ่ะเออนี่เมื่อเมื่อวานเขาทำอะไรคามกันในนะ
เออเราเนื้อ
เมื่อวานเขาก็ลงนั่งอุ่นเนี่ยแต่เมื่อในอะไรคามกันในนะนะใช่หรอนี่จำเมื่อวานเขาอะไรมากกันในละเนาะสวยเลยอ่ะนายเขาก็ติดลอดลอดไปสะพานในมานะในสะพานทำไมเขาก็ตีผันเขาลงตั้งต้นนี่เนี่ยท่าเฮอเขาแต่เมื่อเขาก็เกิดไว้ตั้งหิมตั้งฝั่งนู้นนู่นนะโอ้หมอกหมอกขึ้นเลยอ่ะคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลืมเอากล้องถ่ายรูปมาเลยอ่ะ
กลับไปเอาไหม
สี่สิบนะโอเคบอกคืนกว่าเอาต่อไปเนี่ยใต้คอเขาแทนนี่อันนี้เด้อเจ็ดโมงนะกูก็โอมาเนี่ยก็มาติจก
นี่หาตก
นี่ไงร้านจกจะกินจกไหม
เดี๋ยวค่อยมา
อืมคนคนหลายอันนี้ได้เป็นจกค่ะนะจกร้อนๆหมอนแท้ๆเนี่ยนะ แต่นั้นมียำอ่าอันนั้นเห็นนะ ยำใบชา อืม โอ้ โหคนหลาย เนี่ยก็จะมีชุดตักบาตรเห็นนะว้าว ยาวขึ้นมาถึงดังอุ่นนะ ว้าว อันนี้ฝั่งไหนก็มั่วนะงงไปหมดแล้ว นี่เขาก็จะแต่งเป็นแถวขึ้นวันนี้นะ ว้าวอันนี้ชุดตักบาตรนะ บ่เผยใครใส่เลยก็ชุดหนึ่งร้อยเก้าเก้าในค่ะว่า แล้วก็ เขาก็มานั่งไปใส่เลยนะ คนได้แต่เกินอิน อันนี้ก็ร้านจกก็ ร้านจกทางนี้ก็ร้านจกทางนี้ก็ร้านจก ได้ได้เป็น อ่าโรตีองเนาะโรตีองก็มี ไปนั่งกินโจ๊กกันก่อนไหม เอ้าหายไปไหนละ
เฮียจ่ายตังค์ยัง
ถามว่าไปกินโจ๊กกันก่อนไหม
อะไรนะ
ไปกินโจ๊กก่อนไหม
ไม่ใส่บาตรก่อน
อืม
นี่มาได้ค่ะ
สวยเลย เหมือนเหมือนเหมือนฝนตกไว้ค่ะว่า ไม่แน่นตรงนี้อ่ะ อ๋อ อ๋อ หนูว่าหมอกเยอะค่ะว่า
มาเจ้าเจ้า มาเจ้า
เนี่ยก็จะใส่งาดำให้ก็
เง
เกลือหวานเนาะเรียกว่าหมักอุ่นอืม
เอาก็เจ้า เอ
ว้าว
อ
พระมากี่โมงป้า
อ่ะ
พระมากี่โมง
อ๋อกำลังมาเต็มคน
<laughs> พระกำลังมา กินนังก็ไปนี่
พระมาออกมาจากวัดหกโมง
อ๋อ
ว่าจะถึงนี่
อ๋อ ออกมาออกจากวัดมาหกโมงใช่ไหม พระออกจากวัดมาหกโมง
เฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยใครกินอ่ะเธอกดยัง
กดแล้ว กินก่อนนะเอาเด็กกินก่อนนะ โอ้ร้อนๆเลยอ่ะ นี่ ข้าวซุป
อืม
แต่ว่าไม่น่าใส่น้ำตาลเลยอ่ะหนังนึง
แล้ว
อืมเนี่ยร้อนๆอืม โอ้ ไส้กรอกโต๊ะหนามากเลยอ่ะ นี่กูก็มาเปลี่ยนชุดอ่ะ หนึ่งชุดห้าสิบเหมือนกันแต่ไม่ได้ถูกก็ห้าสิบก็เลยเปลี่ยน ปล่อยผมดีไหมหรือว่ามัดดีวะ แผ่ผมดีกว่า หรือว่ามัดดีกว่า เออ เดี๋ยวค่อยดูกัน
ให้น้องปาดใช่ไหมคะ
ไม่รู้ เอาแบบไหนหน้าใหญ่ๆดีเอาดอกไม้เหรอ อันไหนนะ
เอ๊ะเลยลงลงเลยเลย
ข้างหลัง นี่เหรอ
เนี่ยค่ะ
อย่างนี้ เอาตรงแบบกลางๆหน่อยนะ
เต้นกัน อ้าวหัวนี่เหรอ
อืม
อันนี้สวยเหรอ
ไม่รู้
ได้เหรออะไรแถวเนี้ย
ปรับใหม่ได้นะ ถ้าไม่ชอบปรับใหม่ได้นะเดี๋ยวพอละ
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ก็ได้โอ้ได้เอาไหน
นะเออสีนี้สวยอ่ะ
อืม เหรอ
โอเค
ไป
ให้กระดาษทิชชู่มาด้วยไหมคะ
อ่า
เอาผ้าเช็ดก็ได้เดี๋ยวมาจะปรับใหม่ได้
อ๋อเหรอโอเคแป๊บนึง
เอาเช็ดไปเลย
เช็ดให้หน่อยดิเช็ดเช็ดให้หน่อย จะเอาสีนั้น
กับใบแห้ง
ฮะ
เออ
ไปยังใส่ได้ละใส่ได้ใส่ได้ถ่ายปะ
สวยสวย ว้าวว้าวว้าว ใส่ยะกูก็ตามหมุนยะ แล้วก็ซื้อหมวกมาใส่อะ ในเต็บไปก็ถ่ายรูปนะ เลยใส่บาตรแล้วอะ ไป ไปตักบาตรไหม
ฮะ เออไปร้านเดียว
เอาตักบาตรไหมว่าไปไหม
เออ ร้านเต็มใจ
เอาก็ไม่จ่ายไม่ให้เงินเขาอ่ะ
ฮะ
ไม่ให้เงินเขาอ่ะ
ไม่ใช่ไปไหนกันนะอ๋อรู้ดิถ้าใส่กับคันนั้นได้
นี่เห็นไหม สวยไหม สวยเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้เขาก็ติดคำมาถึงแผงฝั่งแนวนะ นี่เขาแต่ก็คำก็ตัวฝั่งในบางมีอีหยัง แต่ว่าตั้งอุ่นแต่มีสะพานแทงนะ
นั่นแหละ
สะพาน
มันส้ม
สะพานแต่ว่าจองเอ้ยเชื่อมกันมั้งเขาได้อยู่วะเขาว่า
เออ
จองแต่ ผ่านอะไรก็มุ่นะผ่านได้แต่เป็นหรือว่าเมืองมานเนาะ <laughs> ฮะ
เราวางมันมาเลยอ่ะก็มันถ่ายตั้งหลังเฉยๆแค่ว่า
หรือว่าเมืองมานเนาะ โอ้ย
ดาวา
นี่ โอ้ คนเยอะมากเลยอะ
À, cái này cái a có a có mi cái chọc lo thì nó có mi nó cái a đâu.
นี่อันนี้แพ แพนั่นมันจะแบบ รีสอร์ทอะ มันจะเป็นแพไว้นะรีสอร์ทในน้ำอะ โอ้ยตอนเช้าก็มีหมอกนะอันนี้พอแปดโมงนะอายน้ำอ่ะก็ แต่ว่าตั้งลอยจนนั้นได้แต่มีหมอกกุมเห็นเนาะดำจะลอย มา โอ้สะพานตั้งอุ่นก็เข้าอะไร ไปก็ต้วยดู นี่อันนี้มาถึงตั้งแนวก็จะเป็นเรื่องไหน อันนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ใช่ มาฝังในเอาก่อนในนี่นะ เนี่ยเดี๋ยวมีน้องเขาไปใส่รูปอ่ะเขาไปหาบ หอยอย่างก็มู
อยากใส่ก็อ่ะ
ในเจ้าในก็จะเป็นของฝากนะ ตั้งนั่นจะเป็นอ๋อ ตั้งนั่นจะเป็นสะพาน ทางสะพาน ศรีสุวรรณ ขี ที โอ้แม่น้ำ เขาก็ตัวตั้งในดู
สนใจนั่งเรือเที่ยวสอบถามได้นะครับ
อันนั้นจะเป็นสะพานสีแดงๆก็ข้ามกันตั้งอุ่นเป็นอย่างได้หัว
นั่งเรือเที่ยวสอบถามได้นะครับไปชมวัดเก่าวัด
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแทงอันอันตั้งนั้นเป็นสะพานมอญไม่นะ ตั้งนั้นมีเอียงอ่ะ รถสุดนะเขาหันมีอ๋อที่เป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นวัดนะก็มูนะนี่อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะ แม่น้ำอย่างก็มู อืม เนี่ยเดี๋ยวก็ดึงขึ้นเดี๋ยวก็เอาออกอ่ะ ว้าว จะไปสุดไหม
แล้วแต่มันจะมันมีอะไร
เฮาว่าเฮา กว่าว่าเพราะว่าแห้งได้เนี่ยเฮาติเขาก็ติเปิ้เฮา
อืม
เขาเปิ้เฮาขี่เฮือกว่าแรงนะเพราะเขาไปกว่าแทงก็ไกล ไกล แล้วก็ตั้งอุ่นก็ติเป็นน่านอาหารหรือว่าเป็นวัดนี่แหละกูก็มาถึงแล้วแต่ว่า กว่าว่ะ เฮาแต่กว่าลงเรือกว่าแลวัดค่ะนะ อันนี้ก็ติเป็น รีสอร์ทค่ะนะก็ เฮาแต่กว่าหาซื้อของกินนี่ก็ กว่าเป็นเซอร์โคให้ก็กว่าขึ้นตีพักเข้าให้ก็อันนั้นนะ อุ้ยขอโทษ แล้วก็ กว่าขึ้นเฮอน่ะเนาะกว่าขึ้นเฮอกว่าแหลวัดสามตีนี่ว่าค่ะว่าได้ สุดกันไหนนะกูก็พอขึ้นว่าได้ตัวได้มีหางว่ะ แล้วก็ได้เป็นร้าน อาหารตามสั่งก็มีร้านน้ำนะ แต่ความคามกว่าขึ้นนางอุ่นนะวะ เอาแต่กว่ากินโจ๊กหรือว่ากินอีหยังตั้งอุ่นค่ะ
นานอยู่ค่ะ
อ๋อ นานอยู่อ่ะอยากก็อยากกิน
นานอยู่จริงๆแล้วสั่งไหมใครมาเอาไหมไปทำอะไร
ขนมครก เดี๋ยวกันโอ้โห โจ๊กดั้งเดิมดั้งเดิม รอนานหน่อยนะ นี่ว่ามาก็เราซื้อของฝากว่ะอันนี้ก็จะเป็น ของเมืองมันนะไปเขาก็ตื้อตั้งใน ไป
เลพม่าก็มีนะคะ
ห่อเท่าไหร่นะเล นี่ข้าวเซนข้าวซอยเหลืองนะ เป็นของเมืองมันอะ อร่อยอันนี้อร่อย มองมอง อันนี้เพชรปน อันนี้ยังเดิมหัวว่ะอันนี้ทอปัดว่ะ เหมือนทอตุ๊บติ๊บอ่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ดูก่อนได้จ้าเลือกดูได้เลยค่ะ เป็นตาใบใบใบหมดเลยนะคะ อันนี้สามห่อร้อยสัมผัสได้นะคะ
อืม อืม
ดูก่อนได้นะคะ
หาไม่หาสิบสิบไม้สิบบาท อืม